สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง ผู้ใดผัดอยู่เทิงปลายไม้ผู้ สาวจ่อยพี่น้อง สาวจ่อยอยู่เทิงปลายไม้พุ่น โตขึ้นไปยังเฮ้ย
ครับพี่น้อง ลิงพี่น้อง ลิงขึ้นกกไม้
ลิงขึ้นกกไม้พี่น้อง
ลิงใหญ่
ลิงใหญ่ ลิงตัวนี้มันดื้อได้เนาะ
มันดื้อน้ำแสง
พี่ตัวหนึ่ง พี่ พี่หมากหนึ่ง แม่หมากใหญ่ที่ไหน
เก็บเบิดผู้เสียเอ้ย
เก็บมันเอ้ย มันยังหลายอยู่ ให้เขาเก็บเบิด มึงจังถิ่มลงมาเฮ้ย
เก็บให้หมดนะ
หวัดดีครับ หวัดดีครับ หวัดดีครับน้องแทน
สบายดีป้าลุง
หวัดดีครับ หวัดดีครับก่อนลูก น้องแทนขี้ตั๋วพี่น้องเอ้ย ใบ้หวยขี้ตั๋ว พูน พูน เสียงหญ้าจ่อยกับฮ้องโดลงมาแต่ปลายไม้พูน
ทางหลังจ้ะนั่น
พูน
นี่หมาก
พูน
เนี่ย
พูน ผู้ลูกผู้หญ้าจ่อย ผู้
เนี่ย โอ้ย
อันนี้นะ เด้นะ แงนแล้วนะ
จ้ะ
ฮ้องหยอกหลานพี่น้อง
ถิ่มลงมาป่องนี่
ผู้ฮ้องหยอกหลาน มาถืกซะหนาดีหลานน่ะ
ฮะ จ้าเอ้ย
พูน ซบแดงอีกได้พี่น้องเอ้ย ผู้
บาย
พูน
โอ้ย เอาบ่ห่มเขาเอ้ย
เก็บ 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 สาวจ่อย สาวจ่อยคนขยันพี่น้องเอ้ย นางรับได้ทุกงาน สู้ได้ทุกงาน
เอาขานะพี่น้อง
ขึ้นหมากขามเด้อพี่น้องเพิ่นว่า ขึ้นรถเฮ้ย โตหน้าเตะ เตะย่านแตนต่อยเฮ้ย
แตนบ่
จักแลเฮ้ย
แตนบ่
โตระวังแตนต่อย โตอย่าปาขี้ดินเด้อเฮ้ย ฮะ ขี่ยังลงมานะ
ขี่ยุ่น
ขี่ยนต์ ยนต์อยู่ไสมาหาบโตไว้แต่เฮ้ย
จังว่าดาวเอาอะไรพี่น้อง ดาวเอาเฉยๆเนี่ย
เอ้า อันผู้สาวบ้านนะหัวค่ำบัดโผล่มายังพี่
โอเค เดี๋ยวมึงโดนนะ เก็บให้เรียบนะ
เดี๋ยวมึงโดนนะสี เก็บมันเรียบนะ พี่สี พี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่ เฮ้ย จ่อย จ่อย เอ็งว่าโตลงมาโตสิได้เก็บอีก เอ็งว่า
เป็นยัง
ว้าย ผู้เก็บทั้งหลุมนี่ มันไม่รอดเลย
โอเค เดี๋ยวมึงโดนนะ
เออ หญ้าจ่อยลูก หญ้าจ่อยขึ้นกกหมากขาม
เอาเด้
หามเอาบ่เฮ้ย
ครับ พ่วงนะพี่น้อง
สาวจ่อยโยนหมากขามลงมา อย่าหับพี่น้อง หับบ่ได้
ว้าว
เออ เฮ้ย เอาลงมาแนวนี้แหละเฮ้ย
ดกดกครับ
ดกดกนางวะ นางขึ้นกกไม้เก่งได้พี่น้อง เฮ้ยจ่อย ไปขุดจิหล่อมื้อนั่นน่ะ ได้หลายอยู่เฮ้ย
ได้ 50 โตพี่น้อง
มื้อหันใด
แม่น
มื้อที่เฮาไปใส่เบ็ดหันใด
แม่น มื้อ 50 โตไปมุนมือ เฮ็ดหาขึ้นห้ามไป
เบิดมื้อน่ะได้ 50 โต
แม่น
มันบ่มีควายหรือว่าแนวใด
บ่มีควายพี่น้อง
มันบ่มีควาย
แม่น
ก็นึกว่ามันมีควายแต่โตขุดบ่ได้ ไม่ใช่พี่น้อง จิหล่อนะบ่มีควายนางเลยบ่ได้ ได้จิหล่อ 50 โตว่าซั่น
เบิดมื้อนะฮะ
เบิดมื้อนางถือข้าวไปกิน
ถือข้าวถือน้ำไปกิน
ดาราดังพี่น้อง
ผู้ลางคนก็ได้เป็นร้อย ผู้ลางคนละ 200 เจ้าเบิดมื้อได้
ได้ 50
ได้ 50 โต
พอแล้วปูเครื่องกระตาเลย
พอแล้วเฮ้ย
เอาภาษีกันบ่นะ
ยังเก็บบ่ทันได้เบิดซ้ำเฮ้ย
เดี๋ยวโดนนะภาษี เก็บให้เรียบไปเลย
ลงมาเฮ้ย ลงมา
ดูดูเหี่ยแตกเหี่ยแตนนี่
เหื่อแตกเหื่อแตนแหละ อุตส่าห์แต่งหน้าลงมางามๆนะเฮ้ย มาขึ้นกกไม้เนาะ
ครับ
น้องแทน ใครจูบเจ้าลูก
จะฉันเอง
ใครจูบเจ้านะลูก ปิ่นหน้ามา ใครจูบบังหำ
จ๊ะเอ๋
ใครจูบบังหำนะลูก ย่าจ่อยบ่
<laughs> ว่า เฮ้ย มาพูดหัวได้เธอ
หัวกับหัวได้หยาวะ
มันเลาะจังวะ
คนหล่อเขาก็ยิงแน่ละเฮ้ย
บ่ฮะ
คนเขาหล่อ
ยิ้มสิ
สาวจ่อยสิลงแล้วพี่น้อง
เพื่อสิลงได้
พูด
โอ้น้าเอ้ย
คนงามขึ้นต้นไม้พี่น้อง
งามแต่ซื่อเลยพี่น้อง
สวยแล้วก็ขยัน
สวยมาก มีคอนโดพี่น้อง
โตก็มีคอนโดบ่เฮ้ย
พี่มาหนึ่ง
จะ
อยู่หั่นแหละเฮ้ย บ่ต้องลงมาดอก ค้างอยู่หั่นแหละเฮ้ย
เอาว่า สิพักไว้
ดีว่าได้
เอา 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 เอา
เรียบร้อยพี่น้อง เก็บให้เรียบนะ ฉันโดนนะเนี่ย
จูบหลานพี่น้อง เพิ่นมีแต่ลิปสติกหญ้า เต็มแก้มหลานอยู่
ทำไม ทำไม ตบมือ
นาง นางงานสอบเด็กนะนาง โอ้ย หลานผัดบ่ไปนำบัดนี้ ส่องหา เล่นโตจักหน่อย อยากไปอยู่หากเล่นโต
มาพี่
อย่าสู่เล่นโตกับย่าลูก
นี่
ผู้ลิปสติกย่าออกเบิดเลย
อ๋อ ไป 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 ไป
เป็นหยังจั่งบ่ให้ย่าอุ้มนะลูก
ฮะ
ย่ามันแฮนโพดบ่ลูก
มาหน้าทำไมฮะ
หืม สีศพย่า
ใช่
มะขามลูก มะขาม
ใช่
ย่าจ่อยขึ้นมะขาม เอาบ่เฮ้ย สิเอาให้เมือเลี้ยงนี่
เอา เอาเฮ้ย
เฮ้ย ได้สิได้ไปเต้นเทคบ่ เอาหลานเมือเลี้ยงได้สิได้ไปเต้นเทค
ป้าให้แม่เลี้ยงพี่น้อง
เอ้า สิป้าให้แม่เลี้ยงพี่น้อง สิไปย่องว่าซั่น ฮอดเวลาย่องก็ไปย่องบ่เฮ้ย
แม่น
ใช้ลิปสติกนำให้ซาทานำ
โอ้ ฉันซื้อ 500 บาทนะ
เออ เฮ้ย ลิปสติกตัวน่ะ 500 บาทสีทาอยู่นี่
แม่น แม่น
สีนี่บ่งามเฮ้ย
งามบ่เป็นสีนี่
เอ็งว่าสีนี่บ่งาม
แต่สีนี่
500 ก็มาให้หลานไผ่ทานำแหน่
แฟนคลับฝากมา
แฟนคลับฝากมาให้ เฮ้ย โตต้องเอาสีแบบอย่างออกส้มๆ แดงๆ เฮ้ย มันจัง
บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่น้องเด้อ สวัสดี
สวัสดีป้าลุงก่อนลูก
ไปเร็ว ไปจกปากไปเร็ว
อย่าจกปาก ย่าบอก
มีสีงามนะ ให้หลานไผ่ทานำแหน่
เก็บให้มันหมดนะสี ไม่งั้นเจอนะ ปงลงท่อนกระตานะ แกงปงเลงอยู่ พี่น้อง สาวจ่อยขึ้นจนเคิ่งกระตา สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย
มาป้าจ้า
ป้า ป้าลูก
สาวจ่อย บ่มีบุญบันไดบ่เฮ้ย
แม่บ่มีเพื่อน
บ่ได้ไปย่องแล้วเนาะเฮ้ย
แม่
บ่ได้ไปห่อนแอวแล้วเนาะ ถ้าไปห่อนบุญละหาโคบุญบันโพนพุ้นแหละ
พี่น้องเอ้ย หาแต่หาแต่
เฮ้ย โตไปเปลี่ยนท่อนสีผมน่ะ มันหลอนเบิดเลย
ไปเปลี่ยนอย่างพี่น้อง
ซื้อมาย้อมเองก็ได้มั้ง เคยย้อม
ย้อมบ่คะ
ปู่มาแม่สิย้อมให้
เอาสีกัดลงก่อนเลยก็เอานั่น
ย้อมผมจะสิเอาแบบใด เอาแบบออกคักหรือแบบบ่ออกคัก
อ้าว ขี้โม้ใส่กันหญ้ากับหลานไผ่ <laughs> พี่น้องเอ้ย
เอา ซื้อสีกัดมา เฮาสิย้อมให้
พูดอันเฮ็ดแต่หลาน
เสียเวลานะพี่น้อง
ไปเข้าห้านแล้วเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น
มาจ้าง
300 บาทพี่น้อง
นั่น 300 บาท มาจ้างหลานไผ่นี่ 100 เดียว
พูน หลานกะ
พี่น้อง
หลานไผ่กับอันย่ากำลังโฟกัสในการย้อมผมพี่น้อง
ซื้อสีกัดนำมากัด
มันดำเบิดแล้วเฮ้ย ผมตัวน่ะ มันจะออกดำเบิดแล้ว
เอาแบบจนเอาขาวก็ได้ สีกัดนะ คะแนนค่ะ ถ้าจะทนได้ อย่าแต่เจ้าออกหอนหัว
สองกับเลยเนี่ย เออ ย้อม
สองกับนะเนี่ย
เออ นั่นแหละ เอามาโลด สิย้อมให้
ปูนหลานกะ หอมแฮงๆ นะเฮ้ย กัดมันไห้นะเฮ้ย
แค่สองเล่ม
สี่หกละเฮ้ย
สองกล่องพี่น้อง เออ
บักหำก็ยังย้อมนำย่าบ่ลูก
ย้อมบ่ ฮะ ฮะ แค่หนู <laughs> เออ ไป ฮะ ฮะ
ไปนำแม่ลูก ไปย้อมผมนำย่านะ ย่าสิพาไปอันเข้าฮ้านเสริมสวย
ตอนนั้นมันป่องออกดำ ย้อมใหม่
มันดนแล้วมันก็เลยออกสีดำเลย มันหลอน สาดู
แต่สิเอาแบบขาวพี่น้อง
เฮ้ย โตใส่ครีมยังบอกเต็งแหน่ มันคือบ่มีสิวหน้าโตนะ
ใส่ครีมพี่น้อง ครีมหน้าแดงกับพร
ป๊าด พี่น้องใส่ครีมหน้าเด้ง
ราคา 200 พี่น้อง
ราคา 200
แม่น อ้าย
สิวบ่มีเนาะเฮ้ย ครีมหน้าเด้ง โตซื้ออยู่ไสเฮ้ย
ให้คง
เฮือนไอ้คงนี่บ่ เออ บ่ไกลซะพี่น้อง เฮาก็คือสิได้ใส่
บ่มีลุก บ่มีออก
ถึงน้ำก็บ่ออก
แม่น สองมื้อแล้วใส่นี่
ครีมหน้าเด้งอันใด หากะใส่นี่บ่เฮ้ย
หากันหนาได้
มันกันหนาบ่ คันหยองๆ แยกๆ บ่
โอ้ย คันพี่น้อง
มันบ่ถืกบ่จ้าง มันจังคัน
เธอ ถ้ามันสิกันหนา มันสิเลาะ
มันสิเลาะแล้วมันสิขาว โอเค
และมีส้มแบบนั้นกับสบู่
เออ มันมีสบู่พร้อม
แม่น
สูสบู่อันมากับครีมอีก
แม่น มันสิกัดกันแล้วมันสิเลาะออกไปเนาะ แบบมันสิเห็นผิวเด้ แบบมันสิเห็น 7 มื้อให้เห็นผลพี่น้อง
7 มื้อเห็นผล
แม่น
อันนี้มื้อที่สอง
แม่น
เดี๋ยวเห็นผลอันหน้าโตก่อนเฮ้ย เฮาสิเอามาใส่
มันสิเลาะแบบมันสิกัดแบบคือน้ำกรดกัดนี่แหละ แสบนะ
แสบบ่เฮ้ย
ทั่วหน้าทั่วตาแสบ
บ่ไหวเฮา บ่แล้วหน้ามันสิลอกไหม บ่แล้วหน้าไปตากแดดหน้ามันสิลอกไหม
มันสิแดง
เออ มันสิดอก หน้าก็สิเข้าผ้าพร้อมทายาใส่นะ
น้องแทน น้องแทน บักหำพังย่าจ่อยโฆษณาขายครีมบ่ลูก ย่าจ่อยใส่ครีมหน้าเด้งลูก นั่น ควักเอาเลยพี่น้อง ควักเอาย่า อ่ะ ควักเอาย่าลูก ควักเอาย่า
ใส่เองเลย
ควักเอาย่าลูก
ดูพี่น้องเอ้ย แล้วสิแสบไปหมดพี่น้อง แสบไปหมด โอ้โห เด้อ
และยาทาก็ยาแสบบ่
บ่ได้ยาพี่น้อง ทาตลอด
เดี๋ยวนี้ก็ยังแสบอยู่บ่
อ๋อฮอด
เดี๋ยวนี้นะ
อ่อนฮอดพี่น้อง
เฮ้ย เอ็งว่ามันบ่ถืกหน้ามั้ง
มันบ่ถืกหน้าเจ้าปู
มันจังออกฮ้อนนะ
มันออกฮ้อนนะ มันบ่ถืกหน้าเจ้า มันคันนะ ไผใส่ครีมมันสิคันจักเทื่อ
แบบเฮา แบบเฮาออกงานหลาย แบบเฮาตากแดดตอนนั้นมัน
เออ แบบว่ามันเลาะออกแล้วไปตากแดดหลายมันสิออกฮ้อน พี่น้องนางว่า
แล้วมันสิ เวลาเข้าฮ่มแล้วมันสิ สิบ่ฮ้อนพี่น้อง มันสิอากาศเย็น
อากาศเย็น แบบว่าเฮาตากอยู่ในแดดมันน่าสิแดง มันสิออกฮ้อน
มาอาแดดนะ
นางสวยค่ะ เก่งค่ะ กระเป๋านางสวยค่ะ
จูบปากก็ไม่หลุดพี่น้อง
จูบปากก็ไม่หลุด สีซบ พูน พูน จูบโซ่เลย จูบโซ่
ไปละพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
ช่องเฮ้ย
ล้วนพี่น้อง
ช่องหยังเฮ้ย
ช่องน้องแคทพี่น้อง
ช่องโตเด้เฮ้ย
สาวจ่อยสายอมเด้อพี่น้อง
<laughs> สาวจ่อยสายอมพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง นางว่านางฝากช่องให้เฮานำพี่น้อง นางฝากช่องให้เฮานำ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดเข้ารับชม ขอบบุญขอบคุณหลายๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี